ลองเมนมาก่อนได้เลยนะว่า
ใช
ใช่
อุ๊ยสามเพลงนี้เป็นเพลงอะไรบ้าง
่
ใช่ เป็น Jung Sis pick สามเพลงของแล้วพอ comeback เป็น Breathe อ่ะ กูตั้งใจไปแล้วกูไม่ชอบวงนี้ <laughs> พอ Breathe ปุ๊บกูไม่ชอบวงนี้แต่ไอ้ลูกนกปีภูเขา คนสอนท่าพวกมัน
เออใช่
ว่าให้มันเต้น Goodbye Baby ไอ้มินน่ะก็คือแบบ
เออใช่ ยายมินโอ้ อันยองเซโอจอซิสวัสดีครับและแล้ว
안녕 하세요 จองซิสสวัสดีค่ะ
นานมาก
มีแต่คนถามว่ากี่โมง
เมื่อไหร่
When
วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เออ sis to sis
Sis to Sis แน่นอนมันต้องเป็นการย้อนกลับไปดูเพลงเก่า
ใช
ใช่
่
ซึ่งรอบนี้เป็นคิวของใคร
คิวของนางสาวเ
นางสาวเอ
นางสาวเอสุดๆ
อ
stan ตึกฟ้า สุดๆ มาก่อนการ เมื่อก่อนเราจะเลือก react กันแค่ไม่กี่เพลงใช่ปะแต่วันนี้เราตกลงกันว่า
คนละเพลงเลยที่อยากดู
คนละ
เลือกคนละเพลงไปเลย
ถูกต้อง ซึ่งไม่รู้ว่าคนอาจจะคิดเหมือนเราไหมว่าเราแบบอยากดูเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ลองเมนมาก่อนได้เลยนะว่า
ใช
ใช่
อุ๊ยสามเพลงนี้เป็นเพลงอะไรบ้าง
่
ใช่ เป็น Jung Sis pick สามเพลงของ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
นางสาวเอ
สนุกสร้างความตื่นเต้น
ไปที่เพลงแรกก่อนเลย อันนี้เป็น choice ของพี่
อ่
ของพี่ต๋องเรี
ต๋อง
า
ยงไปเลย
ฉันอยากดูเพลง Breathe
เพลง
เอ
เออ
หายใจ
อเพลงหายใจเลยเพราะ
ทำไมเปิดด้วยเพลงตลก
ตอนนั้นมันไม่แบบ performance ที่แบบสุดยอด ใครจะมาตีลังกาให้ดูบนเวที get ปะ
หกสูงแล้วจับเท้าเพื่อน
เอ อ
สุดๆมิน
แล้วมีไลฟ์ที่มี
มิน
รองเท้าหลุด
<laughs>
ชอบมากเพลงนี้
ไปดู Breathe เลยไหม
ดูเลย
ไป
ไปดู Breathe กัน3 2 1
3 2 1 ใส่ลุงรอฉันแล้ว มาแล้ว
ซึ่งลืมไปเลยแบบสิ้นเชิงไงเพลงเนี้ยเฮ้ย
เจ้าแม่วิกสีชมพู
แล้วโพสอะไรอ่ะสุจี
มึง แล้วแฟชั่นอะ
ไป
แล้วดูเยแล้วดู
ว้าย oh my god
เยลีดูนาดิ
โอ้ยละสโลด้วยอ่ะ
มึง
มึงชุดคือแบบถ้าใส่ชุดยุคนี้ก่อนอ่ะ
ไม่
เออ
แล้วผมเคยเหมือนเจ้าคุณป้า
ไป
จริง
I can do
คุณครู ภาษาไทยอ่ะ
แล้วเป็นงูภาษาไทยที่กูไม่ชอบแน่นอน ตัดผมทรงนี้กูไม่ชอบก่อนเลย
แต่เมื่อก่อนเขาว้าวเขามีเถียงกันอยู่นะว่าเจียใส่วิกหรือผมจริง get ปะตอนนั้นน่ะมันเป็น mystery
เออ
Boy looks so fine กระโดดเออไปเด้ง
Oh my god
เราไม่ชอบ setting เลยอ่ะ
อย่าว่าใส่ลุงของฉัน มันเหมือนนี้เลยอ่ะ โมเสกในห้องน้ำอ่ะ
ก็ gen 2อ่ะ เอาอะไรกับ gen 2 Oh my god
อุ้ยเพิ่งสังเกตว่าข้างล่างมีกระจกเนอะ
กระจกกระจก
นั่นเดโบกา
เออ
ก็จะเด อุ้ยตอนนั้นซูเจียอยู่เท่าไหร่เนี่ย
17 18ไหม
ไป
มึงกูเกลียด setting มากเลยช่วยด้วย
นักแต่มาจากกูมันเดมมี
เฮ้ยเดี๋ยวเราตามินอะ
ตาสองสีแต่งมาก่อนวันยอง
มึงละปากส้มมากมินอะ
มึงเอาจริงปะ ไม่ใช่โอ้โห ทำไมอะซูจียัง
ไม่มีอะไรที่เราชอบ
ไม่มีอะไรที่ชอบเลย
อย่าว่าเพลงดีนะ
โอ้ my god
แล้วรองเท้าคืออ๋อ
เพลงดีเด้อ
แล้วทรงผมแฟชั่นนะอะไรต่างๆอ่ะ
จริงๆเขาตัดเขาทาสีตาสีเดียวกันนะแต่ว่าแค่ผมปิด
เออ
โอ้ยปวดเข่าเวอร์
จริง
มึงมันเต้นยากนะเว้ย
ใช
ยากมากเหนื่อยมาก
่
แต่เราอะ
JYP เขาชอบขาย skill
จริง
ขายเทคนิคอะ
ต้องขายแบบทำได้อย่างเงี้ยแปลก
ตีลังกาเอยอะไรเอย
แต่ช่องเริ่มมันคือเรเก้ใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
ใช่ปะ เป็น dancehall
ใช่ไหม
นะเอา
เราต้องจับพี่สาวไว้
แล้วจับทีละคน
<laughs> ตามมึง <laughs>
นะอ่ะนะไป
มึง กูไม่ไหวกับแฟชั่นเออ ไม่ไหวกับแฟชั่นมากๆอะช่วยด้วย
ผมแล้วผมคือซอยยับอะ
จริง กูแบบเป็นกูกูจะแค้นอะว่าแบบสร้างยุคมืดให้กูทำไม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
นัตมาจากกูมันเดคัสมี
Oh my god
นัตมาจากกูมันเดมมี
นี่
นีรากัตมารา นีรากัตมารา นัตมาจากกูมันเดคัสมี
Oh my god
นะเอานะเอา
มา
เออ I can't
มาแล้ว
เอาแล้ว
ตกสูงในตำมึงคิดดูดิถ้าแบบคนได้เดวงเนี้ยมันต้องเป็นหัวกะทิของรุ่นขนาดไหนอะมึงเก็ตปะ
จริง
เหนื่อยขนาดเนี้ย ชกแม่งเลยเอออึ๊บ เลิศอุ้ยโลโก้สวยนะ
ใช่จะต้องเป็นแบบต้องเป็นขา
เออ
To be honest นะตอนนั้น
เอาเด็ดเลย
เอาจริงๆ เปิดมาด้วย Bad Girl Good Girl
เออ
แล้วพอ comeback เป็น Breathe อะกูตั้งใจไปแล้วกูไม่ชอบวงนี้ <laughs> พอ Breathe ปุ๊บกูไม่ชอบวงนี้
จริงเพลงงงที่สุดในโลก
กูไม่ชอบเลย กูพูดเลยว่าแบบอะไรอะ
แต่ของกูอ่ะกูรู้สึกว่าพอ Breathe ออกมามันม่วนมันเออม่วนตอนนั้นม่วนนะมึงไม่ม่วนเหรอเอา
ม้วนหรอ ม้วนเอาจริงกูลองได้ แม้ว่า first impression ตอนนั้นถึงกูจะคือแบบ
มึงตั้งธง
ตั้งธงสุดๆ เพราะว่ามึงดูแต่ละอย่างดูแต่ละ choice ที่เลือกให้ใส่
เออ
ดูแต่ละอย่างที่เลือกให้แต่ง
เออ
ขอบคุณนะคะที่สร้างยุคมืดให้กู
มึง Girl Generation Girl Generation ยังแต่งแบบนั้นได้เลย
เออ แล้วบทวง
<laughs> เจ้าหญิงนางอะไร
พอกลับมาดูรู้สึกว่าแฟชั่นเกาหลีมันมาไกลเหมือนกัน
มาไกลสุด
<laughs> Bad Girl Good Girl อ่ะคือเปิดตัวมาแรงมากเพราะเปิดตัวปุ๊บได้
Good Girl แรงไหม
Song of the Year เลยแล้วคือกูก็เลยแบบอุ๊ยวงเนี้ยมีฤทธิ์แน่นอน
ใช่
get ป้าพอ Breathe ออกมามันก็แบบเพลงอุ๊ย joy ๆม่วนๆแถมยังมาหกสูงบนเวทีอีกกูชอบเลย
ๆมีท่าประหลาดเยอะแยะมากนะเพลงเนี้ยทั้งแบบค่อยๆจับพี่สาวทีละคนอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วข้อที่แบบเขย่งเขย่งด้วยเข่าอ่ะโห
ใช่แบบนั่งทุกอย่างเมื่อยเต้นเสร็จแล้วเมื่อยอ่ะ
สุดยอด
จริง
<laughs> ปวดขา
ถูก ทุกกาลกิริยา จริงๆ
<laughs> ต่อไปดีกว่าก็ต้องเป็นเพลงของ
ช้อยของพี่กุยก่อนถ้าเรียง
ของฉันก่อน
อ๋อใช่ถ้าเรียงของเธอก่อน
ใช่ไหม เป็นเพลง bye bye ที่รัก
เอ อบายบายที่รัก
เออ ลาก่อนที่รัก goodbye baby
เออ Goodbye baby
ฉันยังจำเพลงนี้ได้อยู่เลยเพราะว่าตอนนั้นฉันน่าจะอยู่ปีสองปีสามอะไรสักอย่างแล้วกูต้องนอนเต้นขึ้นยกขาขึ้นเนี่ยตื้อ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 
เออตึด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 
จะเอ๋ลูกนก จะเอ๋ลูกนกปีภูเขา คนสอนท่าพวกมัน
เออใช่
ว่าให้มันเต้น Goodbye Baby
เออใช่ใช่
มึงยากมาก
จามาเทวอนปากทรงมี
สักพักมันก็รู้สึกแล้วว่า
ไม่ได้เหรอ
พี่
ไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางอย่ามาสอนเกาหลีหนูอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
<laughs> สุดท้ายชอบตลกไปเลยปีห้า
เอ้ยมีแต่นางเต้น
ปีห้า
ใช่นางเต้นนางเต้นนะคือ
นางเต้น
อ๋อ
นางพยายาม fierce กันสุดๆสาแก่ใจกูมากกูเห็นความพยายามของน้อง ซึ่งเพลงนี้
ไปดูเลย
เป็นเพลงที่กูชอบที่สุด
ก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าแย่ง choice ไป
ถ้าเต้นเก๋ ถ้าเต้นเก๋
ใช่
ใช่ ฉันแย่ง choice อัมแท
แย่ง choice ไป
ไปเลยดีกว่า
แต่ไปดูลาก่อนทารกกันไป3 2 1
ฉันจำได้ว่าขังผู้ชายอยู่ในท่อหรือเปล่า
ใช่
แต่กางเกง
มึงละชุดอะ
<laughs> แล้วก็
<laughs> แล้วก็เก่งเจีย
มึงแฟชั่นพนักงานออฟฟิศสุดๆอะ
เออมันคือเลกกิ้งปะ
เลกกิ้งสมัยก็เอ้ย
เลกกิ้ง
พระเอก MV ก็คือแบบเป็นผู้กำกับแหม
เขาชอบมีเรื่องราว
อืม
รับบทนางนายทุน
เออ ไม่ชอบเลย
กะจะเป็นอ่ะ
ผู้กำกับบอกกูคุยอะไรผิด
แต่ชีมีปุ่มหลังเนี่ยถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ คือนอกจากจะเป็นลูกค้าเป็นคนฟันงานแล้วอ่ะชีมีปุ่มหลังกันด้วย ดู MV ก่อน
อ๋อเหรอ เออเออลืม
มึงละ
แบบมันมีความแค้นส่วน
ลืมเลย
ไม่แล้วทำไมถึงต้องมานอนให้
ตัว
เขากำลังจะขึ้นท่าแรกไง
เออ
ไม่หมายถึงว่าแบบกูต้องโชว์ด้วยกันนอนเปิดเหรอ
อ๋อนี่ไงมันเป็นการล่อผู้ชายขึ้นไปบนเวทีแล้วขังไว้ในแทงน้ำ
เออแล้วก็เต้นรอบวนนะวนแทงน้ำ
อ๋อ Goodbye Baby อ๋อนี่นี่อันนี้คือ
นางไม่สนใจไงนางขำ
เนี่ยนางมาเยาะเย้ย
เออนี่ flashback
ก็ดูชุดดีดอก
นี่คือ flashback
ชุดบอดได้เลย
โอ้ my god
ท่าทุบลีกู ในตำนาน
ทุบเชิงการทุบเชิงการมาก่อนเยนา ฉันชอบดนตรีมาก
เออเพลงมัน
<laughs> มีเรื่องเล่าเหมือนเพลงนี้เลยเนาะ
เจอกูเลย
Nobody
ๆใช่ เจอกู
เจอกู
นางสาวเอมาแล้ว
อู้เธอมันขนฮุกอยู่นะพอกลับมาดูอีกรอบอะ
ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god
JYP Production
Production
Goodbye baby ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วตอนนั้นฉันเป็นมินอะ
เดี๋ยวเสียสละเป็นซูจีให้ เฮ้ย
ชอบมากคนที่
แต่เมื่อก่อนมีนเป็น Face of the Group ไงนางเป็น center นะ
ชอบเป็นคนที่ท่อนเยอะ
ซูจี
เมื่อฉัน
นี่ตำนานมีชื่อในเพลง
ใช่ตำนานเมื่อฉันไม่ใช่เป็นซูจีไง
เมื่อฉันไม่ใช่ซูจีนี่
แล้วเลกกิ้งอ่ะกูขอเลยได้ปะซื้อต่อตอนนี้เลยได้ปะ
ชอบท่อนนี้ที่เป็นแบบเห็นหน้าอยู่ตรงกลางลอดแขนน่ะ
แล้วอีนี่ขำขำขำไปไหนอ่ะอีผู้ชายเนี่ย
เนี่ยเห็นเปล่า
อ๋อนี่ไงเขาเป็น ใครเป็นนางเอกอ่ะหรือว่าทุกคน
มันเป็นรับบทนางแก้แค้นไงใช่ไหม
ใช่
아무도 말 고
แล้วชุดซูจีบอได้เลย
하지 말 고
มึง ซีนเนี้ยไม่มีอะไรได้เลย แต่กูชอบชุด
แต่ชุดดำได้หูแมวกินซีนเด้อ
สุดๆ
และนี่ชอบ ad-lib ท่อนสุดท้ายสุด
ยอกียอนันฮากีฮากี
ชอบมาก
กายา แล้ว beauty shot ก็คือแบบเบลอคางไปแล้วอะ
Goodbye Goodbye
อุ้ยไม่ได้ดู MV นานมาก
ๆมาก
แต่ฉันชอบลายเต้นเฟยมากนะชีมีความแบบครูสอนบัลเล่ต์อะมีความแพงอะเหมือนมีนา
เฟยหรือเจีย
เจียเฟยอ๋อเฟยข้างหลัง
เฟย ข้างหลังข้างหลัง เนี่ย
เราไว้ผมมายาวมากอะข้างหน้า
แต่สวยนะเพลงนี้เริ่มสวย
สวยมาก
สวยแล้วเพลงนี้เพลงที่สามมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ
แล้วผมพันหูแมวสุด
กูกำลังสังเกตเลยว่าผมหรืออะไร
<laughs> เต้นแรงเกิน
ๆยายมินเมื่อกี้เลิศมาก
Goodbye เขาเริ่ม ad-lib แล้ว
จนนั้นมันมีท่อนที่ผู้ชายสาดน้ำใส่แล้วยายซูจีหันมาหัวเราะฉันชอบมาก
มึงระเบ้อไปครึ่งหน้าแล้วว่ะ
เนี่ย
เออ
เห็นปะน่า
หัวเราะเลย
เลิศมาก
อุ้ยน้ำไม่คอน
เดี๋ยวก็ฉี่
ถ้าแมงป่องเออ
อ่า โหเรียกไปด้วยตา โหเรียสโบตา โหเรียกไปตา
ชอบไฮโน้ตครึ่งหลังมาก
정말 놀라워
เนี่ยชอบจริตความแบบไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า
Goodbye, baby, goodbye. 그냥 아무도 말고 가지 말고
My God
사랑 좀 주는 거야.
ผมไม่คอน
Baby, goodbye.
แล้วเต้นผมสะบัดหูติดหูแมวไปหมด
แก
อย่าตรงนี้ หาเก
เกิ
Yeah baby goodbye
ไป
Goodbye ตูมตายผู้ชายสมน้ำหน้า
เลิศ
ฆ่าแกงกันเลย
จบ
ถังระเบิด นี่
เออ
เออ
อืมหัวเราะคิกคัก
ก่อนตายค่ะ
เลิศ
ทิ้งกูนักหรอไม่สนใจกูหรอ
Thriller อยู่นะ มีคนตายใน MV
ใช่ ผู้ชายบอกกูไม่ได้ตายด้วยซ้ำ
ก็จะตายก็ได้
อ๋อเป็นแบบเป็นมอน
แบบมีความสุขไง
เออ
อ๋อได้ตายด้วยน้ำมือเธออะไรอย่างเงี้ยเหรอกลับมาดูทีก็ชอบ
เออ ชอบเพลงดีมากเลยนะ
เออ ใช
ใช
แล้วแบบ
่
่
performance ก็ดีเพราะว่าแบบเปิดมาก็อลังแล้วอะ
ถูกชอบ choice ดนตรีเหมือนมันเป็นคีย์บอร์ดแบบกดแช่แบบตื้อดูเป็น background อย่างเงี้ยถ้าไปฟังดีๆอ่ะแล้วก็ชอบ costume ที่เป็นชุดดำ ที่แบบบางคนเป็นเว้าบางคนเป็น
อืม
เป็นหูแมว
นั่นนู่นนี่
เออหู
มีความขายเป็น
ใช่
แมว
character แบบน่ารักด้วยเนาะ
แล้วเต้นแรง
ถูกแล้วเต้นแรง
แต่แรง
แล้วผมอยู่
แล้ว
ผมไม่ผมหู
บนหัว
<laughs> แล้วสิ่งที่เราชอบอีกอย่างคือเราชอบ input ที่เขาใส่ลงไปให้ miss A อะว่าโอเค input อันนี้ลงไปแล้วเขาจะแสดงออกมาด้วยจริตแบบเนี้ยแล้วมันแบบมันสมกับความเป็นแบบผู้หญิงร้ายๆอะ
เออแก้แค้นผู้ชายไปเลยไปแล้วไปเลยไล่เลย
เออ
จริง
ตอนแรกกำลังพูดว่าเอ้ยช่องเนี้ยหมายถึงว่า girl group ที่มีภาพลักษณ์แบบเนี้ยแบบน้อยมากเลยนะในสมัยนี้แต่ว่าอยู่ดีก็มีแบบผุดขึ้นมา Kiss of Life
ใช่ อ๋อใช่ยุคนี้ใช่ไหม
เออยุคเนี้ยแบบพงเดียวที่ผุดขึ้นมาในหัวว่าเอ้ยเทียบกับแบบเป็นช่องนี้ได้อ่ะ
เทียบกับมิสเอ
อืม
ใช่เป็นแบบสาวแซ่บ
เอออีสาวตัวลายอ่ะอีตัวดี
เอ้ย ใช่แล้วจริงๆเราจำได้เยอะมากตอนนั้นเป็นช่วงที่เริ่มกลับมา hype miss A เพราะว่าเขาว่าให้สัมภาษณ์ว่าอะไรนะฝึกกันหนักมากเลยค่ะต้องกระโดดเชือกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีท่าที่แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนรู้ว่าทุกคนคาดหวัง
เออ
miss A อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ซึ่งออกมาแล้วโอ้โหสะแก่ใจ
ใช่
ชอบมาก
ไปเพลงสุดท้าย
ของ Armchair Choice
Choice Armchair Choice
ใช่ซึ่งต้องบอกว่าโตไปกว่า Goodbye Baby สัญลักษณ์ของ Gen 2คือเพลงแรด
เพลงแรก เพลงแรก
เมื่อกี้พี่กุ๋ยพูดไปแล้วว่าคนเริ่มคาดหวังกับ Miss A เขาเลยเหมือนต้องหา choice มาเรื่อยๆป่ะแปลกๆอะไรเงี้ย
ใช่ต้องกายกรรม
ใช่กายกรรมซึ่งเพลงนี้มีเลยกายกรร
ก็คือ I don't need a man โอ้โหแล้วเบายิ่งกว่าก็คือ
ม
ซึ่ง
เพลง
เพลง Hush
เ
เพลง
เอ
ออปีนเสาไปเลย
อ เต้นกับไอ้นี่ไปเลย
ใช่ซึ่งจริงๆอันนี้ iconic มาก
บาร์ มาก
iconic
performance มันถูกดีไซน์มาอย่างดี
ใช
ช่อบ choice ในการแบบเอา prop มาเต้นด้วย
ใช่
แล้ว prop มันเป็นแบบม่านอาบน้ำกับบาร์
เออใช่ <laughs> ไม่เราคือเขาใช้ prop ในการเต้นอ่ะไม่ได้แค่เป็นแบบ18หรืออะไรเงี้ย
คือไม่ทิ้ง
เออ
28 คือไม่ทิ้ง
prop
prop เลย
อยู่ทั้ง
ทั้ง
อยู่
เพลง
โชว์อยู่ทั้งเพลงอืม
ทั้งเพลงก็คืออาบน้ำโชว์
ใช่
จริง
ไม่ได้ดูนานมาก
เอาจริงป่ะเราจำอะไรใน
ใช่
MV ไม่ได้เลย
กูว่าเกิน5 ปีที่กูไม่ได้ดูเพลงเนี้ย
ซึ่งปล่อยมาแล้ว
อืม
9 ปีเพลง
ใช่
อืม
ไปดู Hush กัน 3 2 1 นางเอ
3 2 1
เรา thumbnail โปมากเลย
และอาบน้ำจริง
อุ๊ย
สวยแล้วเลยตอนเนี้ย อุ้ยน่ากลัวอยู่เหรอ
แม่น่ากลัวมาก
อุ้ยเขานั่งยังไงอ่ะ
อุ้ยแต่ costume สวยนะ
เขานั่งเลิฟนั่ง
เอาเขานั่งอย่างนี้เหรอ
เขานั่งลึกเขานั่งลึก
นั่งเลิฟ
อ๋อ
มึงแต่ costume สวยนะที่เป็นโซ่อะ
อุ้ย
เออ
เลิศฉันว่ายุคเนี้ย on point ละสวยละ
ใช่
Yeah
เนี่ยมัน
ถึงว่าจองเป็นมินเลยอีดอก
Oh my god
อุ้ยเขาทำตาใหม่แน่เลยนะ
เนี่ยเมื่อกี้มันแบบ
แล้วมันจะมีท่อนที่ดึงผ้าด้วยปะ
ใช่ฮึบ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 
ที่กระชากให้หลุดอ่ะ Hurry hurry bye 너를 원해
เห็นไหมล่ะ
เสีย เธอหุ่นดีมาก
แล้วเพลงดีมันไม่ใช่แค่คอนเซปต์คือเพลงดีเลย Give it to me give it to me
ชอบ ชอบดนตรีที่มันวีวีวีใน background อ่ะ
อุ้ยเป็นกีตาร์โปร่งปะ
อืมอะคูสติกแล้วก็วีวีวี เลิศอ่ะเลิศอ่ะ เมื่อกี้เขาร้องลายประสานนี่
เลิศ
เนี่ยเราท่าแล้วชุดโอ้ย
เออชุดสวยเนาะ
เอาจริงเมื่อกี้ hook ไปแล้วนะแต่ว่า
ใช่เมื่อกี้ฮุก
ไม่ seamless มากต่อติดมาก
โอ้โหเห็นไหม
อุ้ย
โอ้โหพับพับ
สะบัดหัวแรงมาก
นี่ก็วิรันนี่
ทำไมไม่โหนบาร์ท่อนนี้ในไลน์จริงๆเขาต้องโหนดิ
ใช่
เออจริงปะ10 10 10เลยอะชอบมากเลย
เอาจริงๆเหมือนตอนถ่าย MV อ่ะเขายังไม่อาจจะยังไม่คิดว่าจะเต้นกับบาร์ปะวะ
จริง หรือว่าเขาคิดมาสองแบบ
เอออาจจะ
เป็นไปได้
มันก็ต้องคิดไว้สองแบบเพราะว่าบาง stage อาจจะไม่ได้ยกเสาขึ้นไป
อาจจะไม่เอาไป
ใช่
วาย
เนี่ยเต้นบนน้ำไปเลยเป็นไงล่ะ
ฉันชอบท่อนนี้ที่เป็นแบบหมุน wave แล้วเป็นเยซูจีหันมาแบบ
มาแล้วค่ะท่อน bridge อาบน้ำโชว์
เลิศมาก
สี่คนแบบเอาอยู่อ่ะ
โอ้ my god
Hush baby
โอ้ยแรงมากยีมิน
เยมิน คอเกือบหัก
จริง
สุด
แต่เมื่อก่อนอ่ะฉันว่ายายมินเป็น face of the group นะ
ใช่เขาเก่งนะ
ท่อนนี้ก็เลิศ
เออ
จบสวยมาก
ใช่ที่แบบเปลี่ยน
ใช่
ท่อนท่อนละคนอ่ะ
견딜 수가 없어. 참을 수가 없어.
รอด
เนี่ย after taste สุด
สุดๆ
มันเป็นเพลงที่คิดถึงเนาะ
โอ้ยแม่ไม่มีอะไรจะชมไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้พูดตั้งแต่ตอนดู MV เลยว่าพยายามฟัง choice ดนตรีใช่ปะท่าเต้น costume เพลงนี้มัน10 10 10หมดเลยอะ
แต่เนี้ยเพิ่งมาสังเกตเลยอะถ้ากุ๋ยไม่พูดมัน switch part ที่เปลี่ยนจากท่อนฮุกแรกอะตอนแรกมันเป็นแค่กีตาร์โปร่ง
อย่างเดียวกับ
ๆอืม
เออ
ท่อนแบบกับท่อนเสียงเหมือนเสียงผิวปากวี
กับที่มีใส่ข้างหลังเออ
ใช่เป็นเพลงที่สะใจ
วีวี
ใช่ไหมแบบ
ใช่
อยากทำได้แบบนี้ว่ะ
จริงสะใจไม่แล้วดนตรีมัน complex เว้ย มันเหมือนเสียงแบบอิเล็กทรอนิกส์เหมือนเสียงกดโทรศัพท์อะแต่เป็นโน้ตเพราะๆอะ
อืม
อืม
แล้วมันเพราะคือ choice ดนตรีมันดีมาก
อืม
แล้ว costume ก็ดีแล้วก็แบบลูกเล่นในการ perform on stage ก็ดีมาก
แล้วคือแต่ละช็อตคือมันมี killing shot เยอะมากเว้ย
ใช่
แบบหมุนแล้วลงมาแหกขา หรือว่า
ๆหรือว่าถ้า
ฮะ come to me come to
ใช
แล้วก็เนี่
่
me
ยมันน้อยแต่มาก
โอ้ยมันไม่มีอะไรจะชมแล้วมันเลิศมันเลิ
จริง
<laughs>
จริงเต้นบนน้ำบนอะไร
ศมาก masterpiece
เออจริงเลิศ
เลิศมาก
siS2Sis มันเลิศทุกตอน
คือเหมือนใช่คือเหมือนเป็นเพลงที่พอดูแล้วแบบเต้นโอ้ยต้องทำตาม
เออ
<laughs> อยากทุบบ้างอ่ะ
<laughs>
แล้วยายมินน่ะก็คือแบบ
ยายมินโอ้โห
สะบัดหัวโคตรแรง
จริงสะบัดหัวแรงมากคือแบบคนอื่นเต้น100ยายมินเต้น300
จริงไม่แล้วคือเรารู้สึกว่าเพลงนี้มัน
อืม
balance เว้ยคนทุกคนมีท่าปล่อยของ
อืม
ยายมินก็ไม่แพ้ยายซูจีก็มีท่อนแหวกท่อนอะไรใช่ปะยายเจียของเวลาขึ้นไลฟ์ที่ต้องโหนแล้วต้องวิ่ง
ใช่ ปีน <laughs> ใช
high speed อะ จักร่ยานอะไรอย่างเงี้ยมันเลิศ
เออ
เลิศมากม่วนมากกว่านี้กับนางเอ
ใช
นางเอ
่
สุด
ก็ใครอยากให้พวกเราทำไหนต่อ
ๆอืม
เมนมาได้เลยแต่พวก
ใช่
ใช่
เราอาจจะเลือกตามใจตัวเองไปก่อน
ใช่
<laughs> จริงๆอ่ะคนเลือกวงอื่นเยอะกว่านางเอแต่ว่าตอนนี้เราต้องดูนาไว้ก่อน
ใช่ ใช่
เออรีดูนา
เพราะว่าในจังหวะนี้ชีกำลังเล่น Netflix
ใช่
สุด
<laughs> ก็ประมาณเออรับบทไอดอลสาว
รับบทไอดอล
ๆ ยิ่งกว่า ก็ประมาณนี้สำหรับ Miss A นาง A ตึกฟ้าสำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุย แวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ hashtag
จอง
จองเวน
จองวิซิ
ซิส
ซิส
สพวกเราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
อันยอง
อันยอง
안녕